อ่าสวัสดีครับนักเรียน วันนี้เป็นการสร้างหน้า Exit Page นะครับ หรือหน้าสุดท้ายแล้วนะครับ ในโปรแกรม Authorware เจ็ด ของระดับชั้นม หก นะครับ มาสเตอร์จะอัพไฟล์ช้าไปนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับอันดับแรกเราเปิดไฟล์งานเก่าของเราขึ้นมานะครับ เข้าไปที่ My Computer นะครับ เลือกไฟล์งานเก่าของเราเปิดงานเก่าของเราขึ้นมานะครับอ่ะเมื่อเราเปิดงานเก่าของเราขึ้นมาแล้วนะครับ นักเรียนสังเกตว่าของนักเรียนจะมีทั้งหมดห้าหน้านะครับ บางคนอาจจะมีหกหน้า ส่วนใหญ่จะมีห้าหน้านะครับ โดยดูจากแบบไอคอนตรงนี้นะครับ จะมีทั้งหมดห้าหรือหกอัน โดยหน้าสุดท้ายนะครับหน้าสุดท้ายของนักเรียนจะเป็นหน้าผู้จัดทำนะครับ โดยหน้าผู้จัดทำส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในหน้าที่ห้านะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในหน้าที่ห้า โดยนะครับหน้ารองสุดท้ายก็จะเป็นหน้าเนื้อหา ก็คือนักเรียนตั้งชื่อไว้ว่าหน้าที่สี่นะครับ หน้าที่สี่เป็นหน้าเนื้อหาหน้าสุดท้าย ส่วนหน้าที่ห้าเป็นหน้าผู้จัดทำคราวนี้อ่าคราวนี้นะครับ สมมติว่าอันนี้มาสเตอร์ณณตัวอย่างตรงนี้มาสเตอร์มีมีมีหน้าที่สร้างแค่สองหน้า สมมุติว่าอันนี้เป็นหน้าผู้จัดทำแล้วกันในหน้าที่สองนะครับ หน้าที่สองแบบไอคอนที่สองเป็นหน้าผู้จัดทำนะครับอ่าคราวนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับอ่าให้นักเรียนย่อ Authorware ลงมาก่อนนะครับ คราวนี้เข้าไปที่โปรแกรม PowerPoint นะครับ PowerPoint อ่าเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับอ่าเปิด PowerPoint ขึ้นมาคราวนี้ให้นักเรียนหารูปพื้นหลังจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ มาใส่โดยใช้คำสั่ง insert picture นะครับหน้าที่นี้มาสเตอร์หารูปไว้แล้วนะครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์ของมาสเตอร์หรือนักเรียนสามารถไปดาวน์โหลดรูปจากอินเทอร์เน็ต มาใส่ไว้ในโฟลเดอร์ของตัวเองได้นะครับ อ่าของมาสเตอร์จะเป็นรูปนี้นะครับ คลิกเสร็จแล้ว insert ลงมาครับ อ่าเมื่อ insert ลงมาแล้วจะได้แบบนี้ ครับ โอเค คราวนี้ให้นักเรียนพิมพ์ข้อความตามมาสเตอร์เลยนะครับ โดยใช้คำสั่ง insert แทรกข้อความศิลป์นะครับ หรือ word art นะครับ เข้ามา อ่าณที่นี้มาสเตอร์ขอใช้เป็น สีส้มนะครับ อ่ามันจะได้ของอ่า text box ของข้อความศิลป์ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์เลยครับว่า พิมพ์คำว่าคุณต้องการออกจากโปรแกรม นะครับ ปรับขนาดนิดนึงนะครับกลับไปที่ Home ปรับขนาดนิดนึง โอเคนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนักเรียนทำการเซฟหน้านี้เลยนะครับ เข้าไปที่ไฟล์นะครับเซฟ เสร็จแล้วเลือก Drive ของนักเรียนนะครับโฟลเดอร์ของนักเรียนที่นักเรียนสร้างไว้นะครับ คราวนี้สมมุติว่าได้โฟลเดอร์แล้วตั้งชื่อว่า exit page ก็ได้นะครับ จริงๆตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับนักเรียนแล้วแต่ แล้วแต่ความถนัดของนักเรียนนะครับ ว่าต้องการชื่อแบบไหน exit page นะครับ เสร็จแล้วชนิดของไฟล์ save as type ด้านล่างนะครับให้นักเรียนเลือกเป็น ไฟล์รูปภาพครับ เจ พี อี จี ครับ JPEG นะครับ เสร็จแล้วทำการเซฟ ครับ อ่ะคราวนี้เมื่อมันขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมา ให้เราคลิก current slide only คือ save หน้านี้หน้าเดียวนะครับ อ่าเสร็จแล้วต่อไปครับเรา new slide ขึ้นมาคลิกขวาตรงแถบด้านซ้ายนะครับ new slide ขึ้นมา เพื่ออะไรครับ หน้านี้เราจะสร้างปุ่มขึ้นมานะครับ คราวนี้การสร้างปุ่มเหมือนเดิมครับใช้ insert อ่าไม่อ่าใช้ insert shape นะครับ คราวนี้คลิกตรงสี่เหลี่ยมมุมโค้งนะครับได้ขึ้นมาแบบนี้ เอาวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมา เสร็จแล้วการตกแต่งคือคลิก format ครับ ใส่ มิติให้กับ ปุ่มกดของเรา อ่ามาสเตอร์ขอใช้เป็นสีฟ้านะครับ อ่าเสร็จแล้วแทรกข้อความนะครับลงไปใน ปุ่มของเรานะครับ ใช้ insert word art เหมือนเดิมนะครับ เซอร์ใช้แบบนี้นะครับ พิมพ์ว่า yes นะครับ เสร็จแล้วลากไปใส่ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เราต้องทำการ grouping นะครับ กรุ๊ปรวมระหว่างปุ่มกับข้อความเข้าด้วยกันให้เป็น เนื้อเดียวกันนะครับ ก็ทำการกด Ctrl ที่คีย์บอร์ดนะครับ คลิกที่ปุ่ม แล้วก็คลิกที่ตัวอักษรหนึ่งครั้ง จากนั้นนะครับ คลิกขวา พื้นที่ตรงเนื้อปุ่มหนึ่งครั้ง แล้วเลือกกรุ๊ปแล้วก็กรุ๊ปอีกทีนะครับ แล้วจะได้เนื้อเดียวกันครับ คราวนี้ให้นักเรียนคลิกขวาที่เนื้อของปุ่มอีกทีหนึ่ง แล้วก็เลือก Save as Picture นะครับ คราวนี้เลือกโฟลเดอร์ของนักเรียน นะครับ ได้แบบนี้เสร็จแล้ว Master Save ชื่อว่า button button yes นะครับ button yes จะได้รู้ว่าปุ่ม yes นะครับ ชนิดของไฟล์เป็น พี เอ็น จี ครับ save คราวนี้อีกอันนึงเราไม่ต้องอะไรเพิ่มเลยแค่เปลี่ยนข้อความในนี้นะครับ ว่า no นะครับ เสร็จแล้วครับคลิกขวา save as picture เลือกโฟลเดอร์ของนักเรียน อันนี้มาสเตอร์เลือกไปแล้ว เพื่อความรวดเร็วมาสเตอร์คลิกขอคลิกตรงนี้นะครับ คลิกชื่อปุ่มเก่าแล้วก็เปลี่ยนตรง จาก yes เป็น no นะครับ เสร็จแล้วคลิก save ปิด PowerPoint ไปเลยนะครับ Don't save ครับ คราวนี้ในโฟลเดอร์ของเรานะครับที่เราเซฟไว้ครับ เราก็จะมี รูปภาพทั้งหมดสามรูปหลักๆครับ รูปพื้นหลัง ครับเห็นไหมครับ Exit page ปุ่ม no ปุ่ม yes นะแยกออกมา คราวนี้เปิดโปรแกรม Authorware ขึ้นมานะครับ ลาก map icon มาต่อในหน้าผู้จัดทำหน้าสุดท้าย นะครับหน้าผู้จัดทำหน้าสุดท้าย เสร็จแล้วตั้งชื่อว่า exit นะครับ exit แล้วดับเบิลคลิกเปิด map icon ของ map icon exit เข้าไปนะครับสังเกตนะ อันนี้เป็น map icon ของ exit exit นะครับ ลาก display icon เพื่อใส่พื้นหลังนะครับ พอลากมาเสร็จ ทำการ ดับเบิลคลิกที่ display icon เสร็จแล้วก็จะได้หน้าต่าง presentation window ขึ้นมา เสร็จแล้วเราใส่ใช้คำสั่ง insert image แล้วก็ import เพื่อใส่พื้นหลังที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ หาพื้นหลังของเราตั้งชื่อว่า exit page นะครับ เสร็จแล้ว import เข้ามา Layout เซอร์บอกแล้ว Display Scale นะครับ Layout ก่อนนะ Display แล้วก็เลือก Scale นะครับ กำหนดไซส์เป็น แปดร้อยคูณหกร้อย ขนาดมันก็จะพอดีกับ หน้าต่าง Authorware ของเรานะครับ แล้วโอเค ขยับนิดนึง อ่ะอย่าเพิ่งขยับให้สุดนะ เดี๋ยวดูเวลาเราใส่ปุ่มอย่าเพิ่งขยับให้สุดนะครับ คราวนี้ อ่ะเราทำการ insert ปุ่มเข้ามา insert image import ปุ่มเข้ามาครับ หาปุ่ม yes กับ no เอา yes ใส่มาก่อน import เข้ามา เอ่อ เสร็จแล้วโอเคครับ นักเรียนดูสังเกตปุ่มมันจะมีขอบสีเทาๆ ถูกไหมครับ เราต้องคลิกที่ปุ่มหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกโหมดตรงนี้ด้านล่างใน Toolbox นะครับ โหมด เลือกเป็น Alpha อันสุดท้ายเห็นไหม Alpha ครับ ปุ่มก็จะโปร่งแสงขอบไม่มี นี่วิธีการย่อปุ่มนะครับ คลิกที่ปุ่มเสร็จแล้วกดชิปที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ ลากปุ่มเข้ามาด้านใน ทำแบบนี้เพื่ออะไร ทำแบบนี้เพื่อว่า เวลาเราย่อปุ่ม ปุ่มจะได้ไม่เบี้ยวนะครับ คราวนี้เราได้ปุ่ม yes แล้วต่อไป insert image import ปุ่ม no เข้ามานะครับ ได้แล้ว import เข้ามา โอเค อย่าลืมปรับโหมดเป็น alpha ด้านล่างด้วยนะครับ เสร็จแล้วย่อปุ่มลงมานะครับ นักเรียนสังเกตมันติดปุ่ม yes ไปด้วยนะครับ คลิกพื้นที่สีขาวด้านข้างก่อน คลิกที่ปุ่ม no อีกทีหนึ่งก็ย่อครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้น่าจะใกล้เคียงกันอยู่คราวนี้เราได้ปุ่ม no กับปุ่ม yes นะครับ นี้เราขยับ background ครับของหน้า exit page ให้พอดีกับขอบนะครับ ขยับปุ่ม ปุ่ม โอเคนะครับ ได้แล้วกราฟิกของหน้า exit page นะครับ คราวนี้ปิดหน้ากราฟิกไปพื้นหลังนะครับ นี้ ขั้นตอนต่อไปลาก interaction มาใส่นะครับ ลูกศรแล้วก็มีเครื่องหมายคำถามอยู่ตรงกลางนะครับ ต่ออ่าลากมาใส่ต่อ display icon บน timeline เพื่อ line interaction เป็นตัว โต้ตอบระหว่างผู้ใช้เราจะมีการคลิกปุ่มนะครับ คลิกปุ่ม yes กับ no หลังจากนั้น calculation icon นะครับลาก อ่า ลาก calculation icon มาใส่ต่อ interaction icon นะครับ กำหนด response type หรือปฏิกิริยาโต้ตอบนะครับเป็น hotspot นะครับ ก็คือเป็นเส้นประ เราจะไว้ลากคุมปุ่มเมื่อเราเขียนคำสั่งโปรแกรมนะครับ โอเค ตั้งชื่อปุ่มว่า yes นะครับ คราวนี้ เมื่อลาก calculation icon ตั้งชื่อปุ่มว่า yes แล้วนะครับ อย่าลืมปรับตรง hotspot ถ้าใครลืมปรับตรง hotspot ตรงนี้นะครับ รอยต่อระหว่าง interaction icon กับ Calculation icon เนี่ยถ้านักเรียนลืมปรับเป็น hotspot มันจะเป็นเส้นทึบ ตอนนี้เราปรับแล้วเป็นเส้นประ ถ้าใครยังไม่ปรับหรือเป็นเส้นทึบตรงรอยต่อตรงนี้ให้นักเรียนดับเบิลคลิกที่รอยต่อระหว่าง interaction icon กับ calculation icon หนึ่งอ่าดับเบิลคลิกนะครับ เปิดเข้าไป เสร็จแล้วด้านล่างจะมี property response ขึ้นมานะครับ ให้นักเรียนดูตรง type นะครับ ให้นักเรียนปรับเป็น hotspot ได้จากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ คราวนี้เมื่อได้ calculation icon ชื่อว่า yes แล้วนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป คำสั่งนี้เป็นคำสั่งในการออกจากโปรแกรมนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า quit นะครับ Q U I T วงเล็บเปิด แล้วก็เลขศูนย์นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด เสร็จแล้วปิดหน้าต่างการกรอกคำสั่งโค้ดลงไปนะครับ ตอบ yes คราวนี้นะครับ ลาก calculation icon มาต่อตรงนี้นะครับ ข้างๆ icon yes นะครับ ตั้งชื่อว่า no นะครับ no คราวนี้เสร็จแล้วดับเบิลคลิกเข้าไป อ่าคราวนี้ พิมพ์คำว่า นี่เมื่อเราคลิกอ่านักเรียนนึกภาพให้ออกนะครับ เมื่อเราคลิกปุ่ม no ในหน้าอ่า display แล้ว เมื่อคลิกปุ่ม no แล้วมันจะต้องเด้งไปที่หน้าเมนู ดูนะ เราใช้คำสั่ง go to วงเล็บเปิด อ่ะขอโทษนะครับ สู้ อ่ะ go to เล็บเปิด icon id at นะครับ ฟันหนูนะครับสองจุดข้างบนนะครับสองจุดข้างบน เสร็จแล้วเราอ้างถึงหน้าเมนูก็พิมพ์คำว่าเมนูลงไป เล็บอ่าแล้วก็ฟันหนูครับวงเล็บปิด เสร็จแล้วนะครับ ปิดหน้าต่างนี้ไปเลย ตอบ yes อ่าคราวนี้คราวนี้ดูหน้า exit page นะครับ นักเรียนดับเบิลคลิกที่หน้า display icon ตรงนี้ มันก็จะขึ้นหน้ากราฟิกขึ้นมาถูกไหมครับ คราวนี้คลิกตรงรอยต่อระหว่าง interaction icon กับ calculation calculation icon yes นะครับ คลิกตรงรอยต่อตรง interaction icon กับ calculation icon yes สังเกตมีเส้นประคำว่า yes เห็นไหมครับขึ้นมา เราลากมาคุมปุ่ม yes ครับที่เราสร้างไว้ครับ อ่ะได้แล้วครับ ต่อไปเหมือนกันครับ คลิกตรงรอยต่อ นะครับ ของ no นะครับ ลากเส้นประนะครับ หรือ hotspot no มาคุมปุ่ม no อ่าเสร็จแล้วเรียนนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าเซอร์ขอ run ดู อ่าลืมไป ให้นักเรียนทดสอบการ run โดยเอาธงสตาร์ทมาปักไว้ตรง flow line ตรงหน้า exit แบบนี้นะครับ เห็นยังเสร็จแล้วคลิกคำสั่ง run เลยครับทำเซอร์คลิก no กลับที่หน้านี้นะครับ เห็นไหมทำเซอร์คลิก yes ออกจากหน้าต่างไปเลยนะครับ คราวนี้ อ่าลืมเสริมนิดนึง อ่า double click ที่ display icon มาก่อนครับ อ่าคราวนี้นักเรียนดูนะ double click ที่ display icon เสร็จแล้ว อ่าคลิกตรงรอยต่อ yes นะครับ อ่า คลิกตรงอ่าดูด้านล่าง property response นะครับ ให้นักเรียนเลือกเป็น single click นะครับ highlight on match ด้วยนะครับ highlight on match เพื่ออะไร เมื่อเราคลิกจะดูเหมือนลักษณะปุ่มที่เราคลิกยุบลงไปนะครับ highlight on match แล้วก็ cursor นะครับ มาสเตอร์นิยมใช้เป็น มือคนนิ้วชี้คนแบบนี้นะครับ เห็นยังคราวนี้เหมือนกันครับ รอยต่อ no ครับ single click highlight on match นะครับ แล้วก็ cursor เป็น นิ้วคนนะครับ standard cursor ก็โอเค ทีนี้เซอร์ขอ run ดูนะ no เห็นไหมเอาเมาส์ไปแตะมันจะขึ้นนิ้วชี้คน คลิกปุ๊บปุ่มยุบ นะครับ run อีกทีนึง คลิก yes คลิกปุ๊บปุ่มยุบออกจากโปรแกรม คราวนี้ นักเรียนดูนะ อ่ะ คราวนี้เรียนดูเซอร์ปิด map ของ exit ออกนะครับ เอาธง start มาไว้ที่เดิม ครับ คราวนี้นักเรียนดูหน้าสุดท้าย ในของนักเรียนก็จะเป็นหน้าผู้จัดทำถูกไหมครับ เมื่อ ของมาสเตอร์มีแค่สองหน้าถูกไหม หน้าสุดท้ายคือหน้าสองตัวนี้จะเป็นหน้าผู้จัดทำให้นักเรียน double click ที่หน้าผู้จัดทำอ่าคราวนี้ หน้าผู้จัดทำเนี่ยบางคนอาจจะมีปุ่ม Home แบบนี้ถูกไหม อ่าปุ่ม Home คราวนี้ นะครับให้นักเรียนสร้างปุ่ม Exit โปรแกรมอีกหนึ่งปุ่มนะครับอ่าย่อ Authorware ลงมาก่อนอ่าย่อ Authorware ลงมาก่อน เสร็จแล้วเปิด PowerPoint นะครับเปิด PowerPoint เปิด PowerPoint นะครับ อ่าเหมือนเดิมสร้างปุ่ม ออกจากโปรแกรมนะครับ insert shape นะครับ อ่า ดูนะมาสเตอร์สร้างปุ่มนี้ อ่า ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ใส่เอฟเฟกต์นิดนึง ใส่ อ่า แบบนี้นะครับ อ่า insert word art อ่า exit ก็ได้ ครับ พิมพ์คำว่า exit ครับ เสร็จแล้วอย่าลืมกรุ๊ปนะ Control คลิกที่ปุ่ม คลิกที่ตัวอักษร คลิกขวาที่เนื้อปุ่มนะครับ แล้วก็ Save as Picture เลือกโฟลเดอร์ของนักเรียนนะครับ โฟลเดอร์ของนักเรียน เสร็จแล้ว exit button exit นะครับ เสร็จแล้ว save ครับ ปิด PowerPoint ตอน save อ่ะ นี้เปิด Authorware ขึ้นมา นี้อันนี้ไม่ต้องสนใจนะ บางคนใส่ปุ่ม next กับปุ่ม back นะครับ ปกติแล้วโดยทั่วไปนักเรียนก็จะมีแค่ปุ่ม home ถูกไหมครับ กลับไปที่หน้าเมนู คราวนี้มาสเตอร์ จะใช้คำสั่ง insert นะครับ image นักเรียนดูนะ อันนี้มาสเตอร์พูดถึง map icon ของเพจที่เพจหน้าผู้จัดทำนะครับ ตัวอย่างของมาสเตอร์เป็น หน้าที่สองนะมาสเตอร์มีแค่สองหน้านะ ฟังดีๆนะ ของนักเรียนหน้านี้จะเป็นหน้าสุดท้ายคือหน้าผู้จัดทำนะครับ นะ อย่างงงนะ อ่ะ ดับเบิลคลิกที่ map icon หน้าสุดท้าย ดับเบิลคลิกที่ display icon ในหน้าสุดท้ายของผู้จัดทำ นะครับ ใช้คำสั่ง insert image import เข้ามา เลือก exit button นะครับ อ่า เจอแล้ว import เข้ามา โอเค อย่าลืมปรับโหมดด้านล่างเป็น alpha นะครับ alpha เสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมนะ เมื่อเราย่อปุ่ม กดปุ่ม shift สังเกต background background มันจะเปลี่ยนไปด้วย นะครับ คราวนี้ ก่อนที่นักเรียนจะย่อปุ่มให้นักเรียนลาก background ลงมาก่อนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่พื้นที่สีขาวหนึ่งครั้ง แล้วคลิกที่ปุ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ กด shift ย่อปุ่มครับ background มันจะไม่ตามไปนะ โอเคนะ เสร็จแล้วลากคลิกที่ background ลาก background กลับไปใส่เหมือนเดิม นะครับ อ่ะ ปุ่ม Home หายไปช่างมันอันนี้เราพูดถึงปุ่ม Exit นะ อืม ครับ อ่ะ คราวนี้ คลิกปุ่ม Exit นะครับ แล้วก็ลากมาใส่ มุมด้านล่างนะครับ โอเคนะ อ่า คราวนี้ นักเรียนดูในหน้าสุดท้ายของผู้จัดทำ ถ้าเรียนเพิ่มปุ่ม exit นะครับ ดูนะ เราจะพิมพ์โค้ดคำสั่งลงไป เราลาก calculation icon นะครับ calculation icon มาใส่ ต่อจากปุ่ม home ปุ่ม back ปุ่ม next ก็ได้ บางคนมีปุ่มกลับเมนูปุ่มเดียวเนอะอ่ะก็ลากมาใส่ต่อปุ๊บ ส่วนใหญ่จะมี สอง อันนะครับ ตรงนี้นะครับ และใส่ว่า Exit page ก็ได้ Exit page Exit page นะครับ เสร็จแล้วดับเบิลคลิกครับ ใส่โค้ดคำสั่งครับ เราจะยิงเราจะลิงก์ไปหน้าออกจากโปรแกรมถูกไหมหน้าออกจากโปรแกรมมีชื่อว่า exit ถูกไหมครับ ฉะนั้นอ่ะคราวนี้เราก็พิมพ์คำว่า go to เล็บเปิด icon id at ฟันหนูครับ ลิงก์ไปหน้า exit ก็พิมพ์คำว่า exit ฟันหนูวงเล็บปิดครับ ปิดหน้าต่างนี้ครับ ตอบ yes คราวนี้เรียนดูนะครับ เราก็ต้องทำการคลิกที่รอยต่อระหว่าง interaction icon กับปุ่ม exit page นะครับ คลิก คลิกเสร็จแล้วจะมีเส้นปะของ exit page ขึ้นมาหรือ hotspot นะครับ ลากมาคุมปุ่ม exit โอเค ได้แล้วเห็นไหมเห็นเส้นปะ เสร็จแล้วครับ run อ่าเอาธงมาปักก่อนหน้านี้ธงมาปัก run อ่าคลิกปุ่ม exit นะครับ จะลิงก์มาหน้านี้ ตอบ no หน้าสุดท้ายเพจสองหน้าที่นี้หมายถึงหน้าผู้จัดทำนะ คลิกหน้าผู้จัดทำปั๊บ exit no อ่ากลับมาหน้าผู้จัดทำนี้ exit ตอบ yes โอเคนะ อ่ะนักเรียนลองทำดู ถ้าไม่เข้าใจก็ดูหลาย ๆ รอบนะครับ ศึกษานิดนึงเลคเชอร์หน่อยก็ได้นะครับคราวนี้เรียน save เอา save all ก็ได้นะครับ โอเคนะอ่ามาสเตอร์ขอปิดครับ จบการอ่าจบเรื่องการสร้างหน้า exit page แค่นี้นะครับ งานส่งภายในสัปดาห์หน้านะครับ ขอดูวันที่นิดนึง สัปดาห์หน้าไม่เกินวันศุกร์ที่ สิบสาม กุมภาเห็นเห็นวันที่ที่ปฏิทินไหมไม่เกินวันศุกร์ที่ สิบสาม ให้นักเรียน write ไฟล์นะครับ แบบนี้ ให้นักเรียน write ไฟล์ทุกไฟล์ที่นักเรียนสร้าง ก็คือไฟล์ save ของ Authorware เจ็ด นะครับ รวมไปถึงรูปภาพต่างๆ ที่เรียนทำทั้งหมดนะครับ ใส่แผ่น ซี ดี เขียนชื่อชั้นเลขที่นะครับ หน้าปก ซี ดี ใส่ซองให้เรียบร้อย แล้วมาส่งภายภายในไม่เกินวันศุกร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ หวังว่าทุกคนจะคงคงจะส่งครบนะครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ